ต่อกันที่ act ที่2นะครับยังมีอีก act หนึ่งนะฮะเพลงที่จะมาร้องใน act นี้จะเป็นเพลงสากลครับและคนที่จะมาร้องหน้าม่านใน act นี้เป็นรองแชมป์ AF6 ปีนี้ครับน้องแอนสิริพันธ์นำเจริญสมบัติครับ
One night only, let us pretend to care.
I've got one night only, one night only. Come on, big baby, come on.
One night only, we only have till dawn.
ฟังออกกันหรือเปล่าอ้าว ใครร้องใครร้อง มาดูชมหน้าของ5หนุ่มจาก AF6 นะครับ ในแอคนี้ครับ5คนเชิญเลย น้องแอน ให้น้องแอนช่วยแนะนำนะครับแต่ละคนชื่อเสียงยังไงเป็นคนยังไง
พี่อิดค่ะ
พี่อิด
สุภาพไม่ละลาบละล้วง
สุภาพไม่ละลาบละล้วงนะครับอิด
พี่ทีค่ะหนุ่มจังหวะอักเสบค่ะ
จังหวะอักเสบด้วยเหรอ
ของพี่ออฟค่ะ
ออฟนะครับออฟ
ไม่รอแต่เร้าใจ คนนี้เลยค่ะ
ครับ
พี่กฤษค่ะ อ้วนแต่พริ้วไหว
อ้วนพริ้ว
พี่แม็ก ใจดีมีเวลาให้ค่ะ
น้องแม็กใจดีมีเวลาให้นะฮะ
คือเสียงเขาทั้ง5คนเนี่ยมีคุณภาพเดียวกันหมดเลยอะ
นะเมื่อกี้แฟนคลับเขาบอกกริดกริดถ้าเกิดไม่ถามแฟนคลับนะ เชื่อไหมว่าเสียงกริดเนี่ยอยู่ในหูผม
เหรอฮะ
เพลงเมื่อกี้กริดร้อง
เอาเลยครับโอ้
จริงนะนี่ถ้าเกิดในแอคนี้ถ้าเกิดผมทายไม่ถูกนะ แสดงว่าผมทายผิดอีกแล้ว จะบอกไงผมทายเลยไหม
ได้เลยครับ
เอาเลย หมายเลข4เนี่ยกริดร้องเพลงเมื่อกี้เนี่ย
หมายเลข4นะพี่โน้ตเลือกหมายเลข4
แต่ว่ากลับไปคิดว่ามุมเนี้ยที่อ้วนมองไปเนี่ยอ้วนเห็นออฟเขาเป็นคนร้องนะ
ไหนเมื่อกี้เห็นเงาเงาออฟเขาเต้นขนาดนั้น เขย่าขนาดนั้นเสียงมันต้องสั่นแล้ว
คืออ้วนว่า 3-4 คนเนี่ยคุณภาพเสียงเขาเหมือนกันหมดเลยแต่อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ย action ของการที่ร้องออกมาเนี่ยอ้วนว่าออฟเขาดูชัดเจนกว่า ใช่ป่ะ
ก็ไม่รู้มันก็ต่างคนต่างคิดอะ
พี่โน้ตเลือกแล้วหมายเลข4 ครูว่า
ผมเลือก
ไม่เปลี่ยนใจ
เลือกแล้วค่ะ
หมายเลข
3ค่ะ
หมายเลขโอ้หมายเลข3นะครับก็คือออฟนะฮะ
หมายเลขที่ผมเลือกได้แก
เฮ้ย อ้วนเนี่ย
เสียเวลา เพราะยังไงก็ผิด
เฮ้ย หมายเลข2ครับ
หมายเลข2อ้าว เหมือนกันเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับอาจารย์เชนเลือกหมายเลข2ครูอ้วนหมายเลข3พี่รถหมายเลข4เรียงซ้ายไปขวาก็คือทีออฟและกริดนั่นเอง
เอาละครับมาดูกันครับว่าใน act ที่2นี้นะครับใครกันที่ร้องเพลงคู่กับน้องแอนนะครับในเพลง One Night Only นะครับของ Beyonce ครับมาพบกับเฉลยของ act ที่2ของดันดารา AF6 ในวันนี้ครับ
Come on, baby. You want all my love and my devotion. You want my love and soul right on the line.
I have no doubt that I could love you forever. Only trouble is we really don't have the time.
One night only, one night only, that's all you have to say.
One night only, let's not pretend to care.
I got one night only, one night only, come on, baby, come on.
One night only, we only have till dawn.
I got one night only, one night only, that's all you have to say.
One night only, let's not pretend to care.
One night only, come on, baby, come on.
One night only, we only have till dawn.
We only have till
We only have till dawn.
Have till dawn.
หมายเลข4น้องเกดครับพี่โน้ตทายอยู่
พี่โน้ต
โอ้โห
แสดงว่าเป็นแฟน
สุดยอดจริงๆ
เป็นแฟน AF ใช่ไหมเนี่ยพี่โน้ตเนี่ย
ไม่ใช่เป็นแฟนอย่างเดียวครับหมดตังค์ไปเยอะเลยครับ
เขาบอกว่ากฤษเป็นคนที่ชอบเรียนเสียงเหรอครับ
อ๋อเรียนเสียง
ปุ๋ยพี่ปุ๋ย
ไม่ใช่เรื่องเรียน
พี่ปุ๋ย
อ่ะมันเหมือนว่าอารมณ์แบบคนไปอยู่เมืองนอกดีกว่าใช่ว่าแบบว่าคนไปอยู่เมืองนอกก็จะเป็น
น้องปุ๋ยเพิ่งกลับมาจากไหนคะ
น้องปุ๋ยเพิ่งกลับมาจากอเมริกาค่ะ
อ๋อแล้วได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้วคะที่ประเทศไทย
น้องปุ๋ยชอบไปเชียงใหม่
อ๋อไปดูอะไรคะที่เชียงใหม่
อ้อมสวนดอกไม้
สวยไหมคะ
ดอกไม้สวย
สวยมากไหมคะ
ขอโทษนะคะน้องปุ๋ยฟังไม่ชัด
น้องปุ๋ยชอบดอกไม้อะไรคะ
ชอบทุกดอกเลยแต่มีหนึ่งดอกที่น้องปุ๋ยไม่ชอบ
คือดอกอะไรคะ
ดอกอะไรครับ
ดอกฝิ่น
เพราะอะไร
ไม่ดีเหรอครับ
เพราะดอกฝิ่นเป็นยาเสพติด
เรื่องไหมคะที่เขาคุยกันรู้เรื่องไหมคะ
เป็นยาเสพติดไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนะครับ
เพราะว่าเคยมีคนถามปุ๋ยปุ๋ยเดินมากๆเนี่ยเมื่อยมากไหม
เมื่อยมากค่ะ เมื่อยมากเลยต้องกินกล้วยทอดค่ะ กล้วยทอด
กล้วยทอด
ตลก
โอ้ฟังแล้วเห็นใจเลยนะครับ
วันนี้หนูดาวก็มีเพลงที่จะมามอบให้กับอาจารย์เชนด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ
เชค่ะ
ตั้งใจมามอบให้อาจารย์เชนเลยเหรอ
เชค่ะ
บอกว่ามาในฐานะลูกศิษย์เดี๋ยวนะมาในฐานะลูกศิษย์ครูอ้วน
ประกวดซีซ่ากำลังสองกับครูอ้วน
จริงป่ะครับเคยไปประกวดเวทีครูอ้วนด้วยเหรอครับบอกว่าเห็นครูอ้วนโดนอาจารย์เชนย่ำยีมานานแล้ว
ค่ะ นานแล้วค่ะ
ขอเจอมีสักครั้งที่จะทำเพื่อครูอ้วน
หนูรักอาจารย์เจนนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่บอกอะไรนะจะขออะไรนะแก้แค้นเหรอฮะ
นิดนึงค่ะ
จะแก้แค้น
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จะ ลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิรา ด นำถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว
ไม่น้องแอนวิธีการเนี่ยเป็นต้องแบบนี้มาอีกทีมาอีกทีมาอีกทีเอาเฉพาะโน้ตตัวแรกตัวเดียวนะเอาปากเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวเดียวตัวเดียว
แล้ว
ตัวเดียวตัวแรกตัวเดียว
แผดให้เต็มที่เลยนะครับ
เต็มที่เลยนะ
โน้ตตัวแรกเลยนะ
เอาปากเข้ามาใกล้ๆเข้าใกล้อ้าว
เข้าใจอ่ะ
ต้นฉบับไม่ได้หรอก รู้สึกหรือยัง
ค่ะ
รู้สึกแล้วใช่ไหม
เข้าใจครูอ้วนแล้วใช่ไหม
ก็ทำกันเราอย่างนั้นแหละ
ขอบคุณมากแอนที่มาแก้แค้นแทนพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะฮะบ้องหูตื้นไปหมดแล้ว
หูดับไปข้างหนึ่งแล้วนะ
เจอรถด่วนอาจารย์เชนเมื่อกี้เป็นยังไง
เหมือนรถไฟวิ่งผ่านตัวจะขาดเลย
ปรากฏว่าสองขบวนชนกันครับ
โอ้แต่น้องเขาร้องได้ลมมาก
เข้าใจครู
ดีมาก
เลย
ขอบคุณลูกที่ยังร้องเพลงลูกทุ่งเป็นขอบคุณมาก
เรียกว่าเป็นน้องแอนเนี่ยครบเครื่องนะฮะครบเครื่อง
อ่ะ